ลงทะเบียนรับเงินคนละครึ่งเฟส 3 รวม 4,500 วันที่เท่าไหร่ หลังจากกระทรวงการคลังเผย ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 110,000 สิทธิ์ ไปตรวจสอบข่าวอัปเดตกันเลยครับ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกของกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า จากข้อมูลณวันที่ 25 ตุลาคม 64 มีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 เต็มจำนวน 28 ล้านสิทธิ์แล้ว และกระทรวงการคลังได้ประมวลผลผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ มีจำนวนทั้งสิ้น 119,974 สิทธิ์ครับ ซึ่งจะนำสิทธิ์ที่เหลือดังกล่าวนี้ มาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 อีกครั้ง ในวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ จึงขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 6 โมงถึง 4 ทุ่มของทุกวัน จนกว่าจะครบ 28 ล้านสิทธิ์ โดยลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com หรือผ่านทาง G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังครับ นอกจากนี้สำหรับประชาชนที่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 อยู่แล้ว จะมีการเพิ่มวงเงินสนับสนุนของรัฐรอบที่ 3 อีกเข้าไป 1,500 บาท ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี้ ซึ่งวงเงินสนับสนุนเพิ่มเติมดังกล่าวจะได้รับโดยอัตโนมัติ และสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 จะได้รับวงเงินสนับสนุนจากรัฐร่วมจ่ายทั้งสิ้น 4,500 บาทต่อคน ทั้งนี้ประชาชนสามารถใช้จ่ายในโครงการนี้ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้ครับ สำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 นั้น สามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกลงทะเบียนผ่านทาง www.konlakhrueng.com ช่องทางที่ 2 ลงทะเบียนผ่านทางแอปเป๋าตังพร้อมผูก G-Wallet กดแท็บโครงการคนละครึ่งสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการ หรือมาตรการของรัฐที่ใช้แอปเป๋าตังครับ ในส่วนของเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ของประชาชน รัฐจะช่วยจ่าย 50% ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง 50% โดยใช้สิทธิ์ผ่านทางแอปเป๋าตังจำกัดสิทธิ์ไม่เกิน 150 บาทต่อวัน โดยที่ยอดรวมการใช้สิทธิ์คนละครึ่งจะได้ไม่เกิน 4,500 บาทต่อคนตลอดโครงการ ไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวัน โดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้ เข้ายอดรวมของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา 6 นาฬิกาของทุกวันครับ สามารถใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น โดยสามารถใช้ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 5 ทุ่ม ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวได้ครับ และจะสามารถใช้ในช่วงวันที่ 1 กรกฎาคม 64 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 64 สิ้นสุดโครงการครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครคนละครึ่งเฟส 3 ได้ ต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย มีบัตรประจำตัวประชาชน มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน ประชาชนสามารถเลือกลงทะเบียนได้ 1 โครงการ และไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการรัฐโครงการใดโครงการหนึ่งครับ ขอบคุณที่มาข่าวจากคนละครึ่ง และข่าวอัปเดตจากฐานเศรษฐกิจครับ ก็หวังว่าข้อมูลอัปเดตข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรอการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ที่จะนำมาให้ลงทะเบียนอีกครั้ง ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนยังไม่ได้ วันที่ 1 พฤศจิกายน วันจันทร์นี้ เวลา 6 โมงเช้าเตรียมตัวลงที่ www.konlakrueng.com ได้เลย และวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี้สำหรับคนที่ได้สิทธิ์อยู่แล้ว ระบบจะเติมเงินเข้าให้อีก 1,500 บาทครับ